โรคขี้แมวขึ้นสมอง โรคที่เหล่าทาสแมวควรรู้จัก ระมัดระวัง อันตรายมากในหญิงตั้งครรภ์ เสี่ยงแท้ง ลูกพิการได้ โรคไข้ขี้แมว หรือโรค Toxoplasmosis เกิดจากการติดเชื้อโปรโตซัว ซึ่งระยะไข่มักพบบ่อยในอุจจาระของสัตว์ตระกูลแมว การติดเชื้อพบได้ทั่วไปในเขตสภาพอากาศอบอุ่น ชื้น ซึ่งโรคนี้เป็นอันตรายมากในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิง ชวัญญา หัวหน้าศูนย์โรคปรสิต เคยให้ข้อมูลเอาไว้ว่า โดยเชื้อ Toxoplasmosis หรือโรคขี้แมวขึ้นสมองนั้น มักพบในสัตว์เลือดอุ่น โดยเฉพาะแมวพบเชื้อได้ในขี้แมว ซึ่งคุณหมอก็ย้ำว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันดีจะไม่เป็นโรคนี้ อาการในคนมันจะเป็นอย่างไร มันจะมีระยะฟักตัว สิบถึงยี่สิบสาม วัน ในคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันปกติ และไม่ได้ตั้งครรภ์ มักจะไม่แสดงอาการใดๆ จึงแบ่งเป็น สาม กรณีดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะพบต่อมน้ำเหลืองอักเสบ ตัวร้อน ปวดกล้ามเนื้อ เจ็บคอ มีผื่นที่ผิวหนัง แต่จะสามารถหายเองได้ในไม่กี่สัปดาห์ โดยไม่รับการรักษา สอง ในผู้หญิงตั้งครรภ์ หากมีการติดเชื้อในไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ อาจทำให้เกิดการแท้ง และการตายของทารกในครรภ์ได้ สาม ผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง จะมีอาการสมอง ผนังลูกตาอักเสบ อัมพาตครึ่งซีก และตายได้ อาการค่อนข้างรุนแรงขนาดนี้ ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับโรคขี้แมวขึ้นสมอง เหล่าทาสแมวก็ดูแลสุขอนามัยของน้องแมวและตัวเองให้ดีนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมสามารถเข้ามาพูดคุยผ่านช่องทางคอมเมนต์กันได้นะครับ